คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเห็นในวันนี้ทำให้ผมมีความรู้สึกสบายใจว่าการศึกษาของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองธารโตห้านี้จะมีการพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับและมีความเจริญก้าวหน้าตลอดไปและที่สำคัญนั่นก็คือทำให้บุตรพัฒนาครอบครัวและพัฒนาชุมชนให้มีความก้าวหน้าต่อไปครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วผมขออนุญาตเปิดอาคารดาหลาณบัดนี้ครับสวัสดีครับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับ ผมขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่วันนี้เรามีอาคารเรียนแห่งใหม่เกิดขึ้น ด้วยการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และ ภายใต้การจัดสรรงบประมาณของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม ซึ่ง เราได้เล็งเห็นแล้วว่า สถานที่แห่งนี้นะครับ มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ และอาคารที่มีอยู่เดิมนั้นไม่เพียงพอต่อการที่จะให้ นักเรียนได้จัดกิจกรรม ดังนั้น ทางเขตพื้นที่จึงได้จัดงบประมาณ สามล้านกว่าบาทนะครับเพื่อมาเป็นค่าก่อสร้างในการสร้างอาคาร ซึ่งก็ ประกอบกันเพื่อในการที่จะจัดการศึกษาให้กับบุตรหลานของเราตรงนี้นะครับ เพื่อให้มีความสมบูรณ์และมีคุณภาพ จากคำกล่าวรายงานของ รักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเองธารโตห้านะครับทำให้ทราบว่า โรงเรียนแห่งนี้นะครับได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ แล้วก็อายุ ของสถานศึกษาแห่งนี้หรือโรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้ว ได้เห็นการพัฒนา ของโรงเรียนนี้นะครับมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นเป็นลำดับ นะครับ ภายใต้การบริหารจัดการของผู้บริหารคณะครูและภายใต้ความร่วมมือของผู้นำชุมชน และผู้ปกครองนักเรียนทุกคน รวมทั้งนักเรียนที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่ง
เดินไปทางซ้ายได้เลยนะครับ มีผลิตภัณฑ์ของนักเรียนก็คือน้ำยาล้างจานนะครับ แล้วก็
อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักสามัค ธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษา Mari sama kasih sayang, moga hidupkan bahagia. Sama-sama datang hanya sementara, tinggal sisa kembali semula.
ครับขอบคุณมากครับอันเป็น
โอ้ครูไปพาเด็กมาเลยเด็ก
ครับสาเหตุที่ตั้งชื่ออาคารดาหลาก็เพราะว่าพื้นที่ที่นี่นะครับมีดอกดา